น้องนัทเฮ็ดหยังลูก
อ้าว สบายดีพี่น้อง ลุงป้าน้าอาสู่ผู้สู่คนนะจ้า มื้อนี้น้องพรกับน้องทองเพิ่นย่างขึ้นมาหลิ้นนำน้องนัทแหละ เพิ่นแหละเกาะอยู่ในฮั้วหน้าบ้านอยู่ น้องนัทแนมไป เอ้า ไผวะ พะโลพะเวอยู่เบิ่งอยู่
เออ เพิ่นอยาก
แลน้องนัทเลยย่างเข้าไปเบิ่ง ป้า เพิ่นย่างขึ้นมาแต่เฮือนเพิ่นพี่น้อง มาหลิ้นนำน้องนัท ก็เลยว่ามา อันน้องนัทสิทอดฮอทดอกให้เพิ่นกินพี่น้อง
ทอดฮอทดอกเนาะ ฮอทดอกกับแจ่วมันบ่ลูก
ไปซื้อมาทอด
เหลือถุงเดียวเนาะ ฮอทดอกกะเนาะ
แม่น
กับแจ่วมันพร้อมไปจ้ะพี่น้องเด้อ
แล้วก็ให้เพิ่นนั่งกินน้ำเย็นแล้วก็กินขนมแล้วมาหลิ้นเฮือนบ่าวกุ้ง เพราะว่าเฮือนข้างๆ เปิดเพลงก็เลยมันถ่ายคลิปบ่ได้ ก็เลยสิมาเฮ็ดอยู่เฮือนบ่าวกุ้งให้เพิ่นกินเด้อจ้า
ดังไฟเรียบร้อยแม่นบ่ลูก ดังไฟเรียบร้อย
กินหลายคนพี่น้อง น้องลุง น้องไอติม แล้วก็น้องทอง น้องพร น้องอานนท์ แล้วก็น้องนัท ทอดเข้าไป
ดุแท้เนาะ เฮ็ด คือเฮ็ดแนวนั้นลูก มันบ่ยากบ่น้องนัท
บ่ยาก มันทอดมันก็สิฟูขึ้น มันสิ
อ๋อ มันสิเป็นดอกค่ะบ่ลูกเออ
แม่น
เอาเคี้ยวเฮ็ด เคี้ยวเฮ็ด จะให้แม่เฮ็ดซอยบ่ บ่มีขากล้องเนาะ แม่เป็นมือกล้องให้เพิ่น
กินหลายคนพี่น้องเอ้ย แบบเวลาวันเสาร์อาทิตย์แหละให้เพิ่นมาหลิ้นนำ เปิดหนังให้เพิ่นเบิ่ง เพิ่นอยากเบิ่งหนัง เห็นบ่
เออ
เสาร์อาทิตย์มันน่ะ
บ่ เออ แต่นี่
เพิ่นบ่เคยเบิ่งหนัง เพิ่นเบิ่งได้ไหม
เฮาว่าสิอาบน้ำให้เลย อันนั้นว่าเฮาอาบแล้วเนาะ นั้นเฮาอยากอันไหนเพิ่นเดี๋ยวนี้อยากอาบน้ำ
เพิ่นอาบแล้วแล้วเพิ่นว่า
อยากฆ่าเฮาอยู่เลยให้พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเอาอาทิตย์หน้านัดเนาะ เอา บ่ เอามื้อหน้าเอาซะ อันให้เขาเลิกโรงเรียนมาคาบแลงเลย อันเขาลงหาเด้อนัดเด้อ ลงหาน้องเด้อลูกเด้อ
โดย ลงไปหลิ้นนำเพิ่น เพิ่นก็เหงาแล้วพี่น้องเอ้ย บ่มีไผ มีแต่พวกเพิ่นสองคน พ่อเพิ่นก็ไปหาไม้ เฮ้ย อานนท์ เบิ่งเสียงอานนท์ก่อน
เสียงน้องอานนท์นั่นน่ะ เฮ้ยเฮ้ย เกี๊ยวทอดเขาหิวแล้วนั่นน่ะ ฮอทดอกนี่ก็เหลือแต่ถุงเดียวในถ่านก็พอดีเลยลูกเอ้ย แม่ เพิ่นกันมาดังไฟเฮือนบ่าวกุ้งพี่น้องจ้า เพราะว่าอยู่ข้างเฮือนเพิ่นเปิดเพลง เพิ่นซุมเหล้าซุมเบียร์กันพี่น้อง เฮาก็บ่ติดอก วันเสาร์อาทิตย์หมู่อยากซุมเหล้าซุมเบียร์กัน ก็ซุมวันวาเลนไทน์อีกพี่น้องเอ้ย เขาก็ต้องม่วนกันเนาะพี่น้องเนาะ
สุขสันต์วันวาเลนไทน์เลยจ้ะพี่น้อง บ่ไปไสดอก อยู่เฮือนนำพ่อนำแม่พี่น้องเอ้ย ตอนแลงน้องนัทสิไปดองพี่น้อง
ถ้าน้องนัทเฮาไลฟ์สดไปดอง บอกเอฟซีหน่อยเด้อลูก บอกลุงป้าน้าอาว่าถ้าเบิ่งสุดเด้อ
ถ้าเบิ่งสุดน้องนัทเด้อจ้า สิใส่ไปดองไปซื้อมาแหละ
เฮ็ดผมอีกบ่นี่
แม่น
เออ แล้วนี่ก็ไปหาสระหัวเด้อลูกเอ้ย
ดองก็เป็นดองอันของป้าน้องนัท ป้าที่ข้างๆ เฮือนเพิ่นกะตอนดองแม่น้อย อันในครอบครัวเพิ่นกะมาซ่อยทุกอย่างพี่น้อง กะปะบ่ได้ถิ่มบ่ได้หั้นแหละพี่น้องเอ้ย ฮักแพงกัน บัดยามเป็นหยังเพิ่นกะซ่อยเบิดทุกอย่าง คันสมมุติว่าเฮาบ่ไปมันกะบ่คือเนาะพี่น้องเนาะ ลูกสาวเพิ่นแต่งงานแล้วจ้ะพี่น้อง
ลูกสาวหล้าเพิ่นได้แต่งงาน
แม่น
เพิ่นก็ได้ท่านหมอผู้ใดนะ ลูกสาวเพิ่นน้องนัทเด้ ลูกหลานน่ะอยู่ในอันคำสั่งสอนของพ่อของแม่ อยู่ในโอวาทแม่ได้นะ นางแอนนี่นะ นิสัยเรียบร้อย อยู่เฮือนอยู่ซานบ่ไปโลโลเลเล
ลาวก็เป็นอัน
ลาวเป็นครู
เออ เป็นครูเนาะ
เป็นครู
สิแล้วแหละพี่น้อง
สิแล้วแล้วบ่ลูก เกี่ยวทอดให้เขากินได้
ข้างนอกเข้ามานี่ เละ
เบิ่ง เบิ่งให้แม่เบิ่งดอก โอ้ ดอกเพิ่นพี่น้องเอ้ย
ล้างเรียบร้อยแล้ว
น้องนัทเริ่มทอด ทอดแล้วเนาะน้องนัท
น้ำมันเนาะ
ใส่หมดแล้วนะ ถิ่มขยะให้บ่าวกุ้งดีๆ นั่นนะลูก ของเราแห้งแคบอยู่ อานนท์เอ้ย น้องอานนท์ พี่น้อง พี่น้องมาเบิ่งน้องอานนท์ทางนี้นะ จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ เฮ้ กิ กิ ใส่พาลานบ่เก๋ๆ นะ
นี่ เออ อยากวะ
อยากกินได้เลยว่า ว่าเก๋ๆ นะน้องอานนท์ เอ้ย เอ้ย เอ้ย
ตายมีแต่
อ้าว บ่าวกุ้งเขาลังไลฟ์สดอยู่ น้องอานนท์คลานมาเกือบตกพี่น้อง เออ เอาไหม เอาไหม <laughs> สบายดีแน่ ทอดฮอทดอกเราถ่ากินเด้อ กำลังทอดฮอทดอก
สามี สบายดีลุงป้า
สบายดีแล้วเนาะเวง รอบสอง
สบายดีรอบสองจ้า
อานนท์นี่ไวขนาดพี่น้องเอ้ย โห คลานมาเฮือนครัวปรับๆๆ เลย พุ่นๆๆ ยิ้มใส่กล้องอยู่นะ อานนท์เอ้ย กี้ กี้ อยู่
มาแม่ เอาลงเลยนะจ๊ะ
น้องนัททอดแล้วจ้ะพี่น้องจ้า ไป น้ำแม่นบ่ลูก บ่วงยาวๆ นะ กุ้งเฮือนเขาก็มี กุ้งเอามา
บ่วง
เอามาอันหนึ่ง เออ อันนั้นแหละลูก อันเด้ มันเป็น
งาม
ทั้งทอดทั้งกินแล้วนี่เนาะ
บ่ มันสุกก่อนนะ แบบ ตรงนั้นเอาลองเอาลงเบิ่งว่ามันสิเป็นจังได พอดีมันสุกก็เลย ย่านมันไหม้ก็เลยเอามากินก่อน
เออ เอาอันบ่วงอันนั้น อันนั้นนะ เอามาให้อันบ่าวกุ้งอันหนึ่งนะลูกเด้อ
บ่วงห่างๆ
เออ บ่วงห่างๆ อีต้นแล้วเอามาให้เราอันหนึ่งซะ เฮากะ มากุ้งก็เบิ่ง
มือกระแต่งเนาะ
น้องนัทก็เฮ็ดขลุกขล้นอยู่จ้ะพี่น้อง
นี่
พี่เอาขึ้นมาไว้เทิงพี่ลูก
น่าอร่อยใช่ไหม
เหลือ เฮือนเฮานี่ก็เหลือถุงเดียวเนาะน้องนัทเนาะ ฮอทดอกกันเนาะ
แม่น ไปตลาด
เมื่อยติ
บ่ได้เมื่อยดอก คนนี้ซื่อๆ สู้
น้องนัทว่าสู้ๆ ทอดฮอทดอกให้น้องๆ กินพี่น้อง น้องลุง น้องทอง น้องพร น้องอานนท์เนาะ น้องนัทเนาะ
ขอซิมก่อนนะพี่น้องบัดนี้
โอ้ย ยังอยากซิมอีกพุ่น
นี่ มันจึงเป็นตาแซ่บเห็นแบบนี้นะ
มักแน่เนาะ มันๆ เนี่ยเนาะ อ้วนนะลูก น่ะหุ่นบ่งามได้ โอ้ ใกล้แล้วพี่น้อง เรื่องไอ้หอยเลย คนแน่ลูก คนแน่
อ้าว คนอะไรเลยอะ
แซ่บอยู่บ่
แซ่บอยู่
ให้มันสุกๆ แน่เนาะ บ่าวหน้าก็มานั่งเลยนะ บ่าวหน้า
อันนี้ถ่ายได้อยู่
มานั่งเล่นนำเด็กน้อยเนาะ
กันอยู่ลาวก็กดอันเดียวกันพี่น้อง
บ่าวกุ้งก็ไลฟ์สด น้องๆ ก็เล่นอยู่นะพี่น้อง
อยู่ไทยกดเดียวกัน ต่างแต่ว่าเฮาถ่ายแล้วเฮาถ่าย เฮาเบิ่งมุมเบิ่งจังหวะแม่นพี่น้อง
อานนท์ไปแล้ว อานนท์ไปแล้ว เอาอานนท์ได้จักบาทหนึ่ง อานนท์ไปแล้วพี่น้อง ไวปานกระปูเลยพี่น้องเอ้ย ปานจับปูจากกระด้งเลย
จ้าสามี
อานนท์วุ่นวายทางนั้นอีกแล้วเด้อจ้ะพี่น้อง วุ่นวายทางนั้นอีกแล้ว เรียบร้อยเลยติ เบิ่ง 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 เบิ่งหน้าตาเด้อ โอ้ ทอดฮอทดอกสู่น้องๆ กินจ้ะพี่น้อง ฝีมือของน้องนัทเองเนาะ แม่น ไป เพิ่นก็ยกออกไปแล้วพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
รอบสองได้ไหม เรา
สบายดีจ้าพี่น้อง
วันนี้ทอดฮอทดอกสู่น้องพรกับน้องทอง น้องทองกับน้องพรกินนะจ้า อ่ะ กิน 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 กินดีกว่าเลิก
เหลืองงามเนาะ สีมันเนาะ ให้อานนท์ได้ก็อมได้บ่
น้ำมันบ่ได้ อานนท์สิ
เออ อานนท์ไอ อันนั้นก็เออ ไอเนาะ คนกินหลายกินเด้
ผู้ใหญ่ได้อยู่ อันนี้อานนท์เด็กน้อยนะ
มัดยิงให้น้องอันนั้นลูกเด็กเขามัก
ไปได้อพี่น้องทุกคน
<laughs> อานนท์นะพี่น้อง
สิได้เปลี่ยนนามสกุลเป็น
ตัวป่วนเด้อ
Tks แล้วนะบัดนี้
เออ ตัวป่วนเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ มันไปจับหมาอีกแล้ว
<laughs>
แซ่บบ่ อันลืมซื้อผักกะหล่ำเนาะ คำหอมรวมมาเนาะ
น้องลุงก็ไปเลยพี่น้องเอ้ย
เออ ลุงอันนั้นก็ไอติมแบ่งไว้ให้หน่อยเด้อลุงเด้อ แบ่งไว้ให้ลุงหน่อยเด้อ
นี่หวาน อันนี้เผ็ด
เขาไปกินไหม เบากุ้ง บ่อยากบ่ กินเลย กินเลย
กินกันได้
อิ่มนะข่อยนะ
น้องนนท์ไป
ปล่อย ปล่อยบ่ได้เด้อพี่น้อง อานนท์นี่
กวน
สบายดีพี่น้อง สบายดีลูก
ตัวป่วนเนาะเพิ่นน่ะเนาะ
แม่บอก
เป็นคนดื้อซะ
ตัวป่วนอานนท์ อานนท์จ้า
เพิ่นว่าแต่บอก
ย่างขึ้นมาเล่นอยู่นำไอ้นัด สองสหายเพิ่น ได้ข่อยหวีผมให้อามิงเห็นบ่ เฮาไข่เฮาหลายๆ ได้
นี่บ่
หักมีแต่ไข่มันไข่รีบ อันนี้หาวนอนเลยได้น่ะ
ดุสะหัวคือสิบ่มีดอกหยังเนาะ
อานนท์หาวนอนว่า
ดุสะหัวก็บ่มีหรอก
เมื่อแล้วน้ำเด้อ ตั้งหัว
ทูแขวพร้อมเด้อลูกเด้อ ให้นี่พรเข้ามาอาบน้ำเลย สั่งขี้มูกน้ำลายออกแล้วก็เช็ด โอ๊ย กินอยู่เนาะ <laughs> เสียมารยาทเลยไปหน่อยค่ะ แล้วก็อันทาข้าวแป้งนะลูกเด้อ ให้มันหอมเด้อ
ข้าวแป้งก็ซื้อไปให้เลยเนาะ
หน้าตาก็ดีขึ้นแล้วนะพี่น้องเอ้ย สดใสขึ้น
เลย เป็นหวัดอยู่เพิ่น
เคยซื้อยาแล้วไปให้กินอยู่บ่ยาน่ะลูก
บอกเพิ่นก็ได้ไง แต่เพิ่นกินบ่เป็นน่ะนะ
เนาะ
บอกเพิ่นว่ากิน
บอกแล้ว ข้อยบอกแล้ว ข้อยบอกพ่อเพิ่นแล้ว พ่อบ่อันนะ
แต่บ่ได้
เอายาให้กิน พ่อเอายาให้กินอยู่บ่ลูก
บ่แคะยาดีว่าอยู่ดอก
บ่แคะดอก ใหญ่ละ แซ่บบ่น้องนัท
น้องนัทนี่คือสิมักขนาดเลย
ของมักเพิ่นได้มิงเอ้ย
ฮ้อนเพิ่น
อ่ะ น้องนัทลาพี่ลาน้องไปหาลูกเอ้ย <laughs> เต็มปากอยู่
เต็มปากน้องนัท
<laughs> เต็มปากเพิ่นเลยจ้ะพี่น้อง
บาดนี้ก็สิได้ลาไปก่อนนะจ้า ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ช่องน้องนัท TKS จ้า ฝากช่อง
น้องอานนท์รักษานนท์เนี่ยเด้อจ้า พี่น้องจ้า
บ๊ายบายแม่
บ๊ายบายเนี่ย
บายนะช่องลูก บ๊ายบาย ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า บ๊ายบายพี่น้อง